โอเคครับผม สวัสดีครับ JustKylez นะครับมา วันนี้เรามาเล่นโหมด เอ่อ อะไรนะ ซ่อนแอบ ซ่อนหาครับ ก็ไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ย มาดูกันว่าจะเล่นได้ไหมนี่เป็นกิจกรรมของแมทเกมนะครับ เลทเรานี้เป็นปล่อยผีนะครับ แล้วก็ โนของบักวิ่งเนาะ เออ โนของบักวิ่ง โอเค เราพกลูกโซ่มาครับ
ซ้ายพี่ซ้าย
เออ <laughs> กูได้ยินเสียงอะไรสายๆเมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะยิง เฮ้ย เอ้ย โดนวะ ไป ขอยิงลูกนี้ทิ้งครับ อ๋อ มา ฮิวเลือด ไอ้มาฮิวเลือดน้อง ไอ้ เฮ้ย ทำไมกดพูดแล้วกระตุกวะ ปกติมันไม่กระตุกนะครับ เอาพวกนี้เวลาสับมันจะไม่เสียเลือดนะ วิ่งไปเลย ไป สับไปเรื่อยๆ เลือดปล่อยผีจะประมาณนี้ครับ แต่ได้หลายอย่าง เหลือคนเดียวละ ทางนี้เรามาดูเรื่อง อืม พกโซ่นี่ได้จากด่าน เอ่อ ด่านอะไรวะ ซี ซี อ่ะ ชื่อด่านอะไร Creation นะ ก็แมทเกมก็รับลงด่าน ด่านนี้นะผม เอาไว้หาเอ้า ไอเนี่ยมันมีสี่อันนี้เหรอ โอเค ตอนนี้เวลาหมดแล้วครับ ยิงเล่นได้เลย เออ ไหนวะเนี่ย นี่เปล่า ตรงนี้มี ตรง ตรงนี้มีอะไรแบบนี้เหรอ เฮ้ย นี่แปลกๆ อันนี้ไง <laughs> อันนี้แปลกๆ โอ้โหแล้วผมจะแอบยังไงเดี๋ยวเนี่ย แอบยังไงดีอ่ะ ถ้าจะไม่ผิดมันต้องคลิกเมาส์ค้างนะครับมันถึงจะไม่หลุดเนาะ ทีนี้ทีนี้แล้วผมจะ แอบยังไงให้เนียนเดี๋ยวเนี่ย อืมการที่เราจะ หันเนียน เราต้องกด อันนี้ครับ accept ไม่ก็กดเลือกปืนไว้มันจะได้ไม่หันนะเออแบบนี้แล้วกัน แม่ก็ไม่ต้องขยับเมาส์เลยครับ <coughs> ขยับเมาส์ปุ๊บตายแน่นอนแต่ผมว่ารู้สึกว่าตัวเองจะตายง่ายเหมือนกันนะไม่รู้จะรอดไหมทุกคน แม่งไม่เล่นนานมากแล้วหมดเนี่ย เชี่ย อย่าบอกนะว่า โอเควาง skill ไว้ก่อนนะครับ ไม่รู้ใครมีนี่บ้างนะครับ ไอ้พก
I was born to play hide and seek.
โซ่เมื่อ กี้นะครับ ไม่คือของเกียนในโหมดนี้เลยนะ
<laughs>
มาดูกัน แล้วทุกคนคือวิ่งรอบๆเลยนะแล้วดูตัวที่ผมเป็นเป็นไอ้หนอน อะไรหนอนลาวาลาวา ใช่ป่ะมันชื่อนี้ป่ะผมจำชื่อมันไม่ได้ว่ะ แต่ผมชอบดูมันมากเลยนะแม่งโคตรปั่น ประเด็นคือมาอยู่ในเกมนี้ได้ไง อ้าว
Something's wrong. Have I missed something?
<laughs> ตายเฉย โอ้ย ผม ผมต้องไม่ขยับเมาส์อ่ะ คือถ้าขยับนี้เขารู้เลยนะครับ
I was born to play hide and seek.
นั่นนะขอเปลี่ยนมุม
<laughs>
เออขอดูมุมนี้หน่อยแล้วกันโอเค เนียนไหมน่าจะเนียนอยู่แหละ หุย ชี้ลูกซอง หายเลยครับเออใช่ใช่ลูกซองไม่เดียวหายนี่หว่า
Oh, it's too
ใช้ชุดกบ
against them.
ได้อยู่นี่หว่า โอ้โห คือ รอดปะชิบหายมาแล้ว
Oh no, I'm hurt.
เฮ้ยเนียนอยู่เมื่อกี้เนียนอยู่เมื่อกี้ก็กด เออเขาตีตัวปลอมอะไรนะผมก็กด skill เอ้ยกด skill ตัว G ที่มันจะก๊อปร่างครับ โอเคเราจะหันไปทางอื่นนะครับอาจจะได้เนียนๆ จะได้ดูด้วยว่าเขาจะวิ่งมาใกล้เราหรือเปล่านะครับ เรียบร้อยแตกแล้วไม่นะ
Fascinated by my
ตอนนี้เหลือ
hiding skills.
ตัวแอบอยู่แค่สี่เท่านั้นนะครับเหลือสี่สิบวิสุดท้าย สี่สิบวิสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตอนที่ยิงเท่าไหร่ก็ไม่ตายนะครับ ไปดูนะว่า จะรอดไหมเรา โอ้โหแย่แล้ว มาปะเนี่ย มาปะเนี่ย
Do you even know where I am?
โอเคเลือดเลือดเราเยอะอยู่นะเลือดเราเยอะอยู่นะน่าจะโอเค มาไหมกดเมาส์ค้างตรงนี้ครับจะได้หันดูนะครับ ใช่ไหมแล้วครับแบบวิ่งมาไง ยังไงว่าเราเราจะรอดไหมเนี่ย แล้วดูตัวโอ้ย
Must have guessed it. They must have.
โอ้โหโดนว่ะไม่รอดแบบนิดเดียว
No.
อืมบักยิงเร็วแน่คือถ้ายิงโดนปุ๊บมันก็คือโดนแล้ว โอเคตอนนี้เราเป็นคนหานะครับ เฮ้ย ทำไมเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรแปลกๆ โอเคไม่ใช่เนาะ โอเคเราจะวิ่งหาต่อเหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะยิงอันนี้ทิ้งเนี่ยครับเราจะเอาลูกกระสุนฮิวนะเราไปวิ่งฮิวเพื่อนนะ มา มาหน่วยฮิวมาแล้วครับหน่วยฮิว เดี๋ยวช่วยกันหา อะไรเรามีฮิวเยอะเราไม่ต้องกลัว เฮ้ย เฮ้ยนี่แปลก
Why are sands everywhere?
เฮ้ย เอาเรื่อง
Are they mine?
ๆมันมันมันตั้งอยู่ผิดปกติแล้วนะ
ทุกคนไปดูตรงนั้นหน่อยไหนไหนเรียกตรงไหนตรงไหน ไหนหมอ โอ้โหห่วงอย่างเยอะนี่คือคาถาแยกเงาพันล่างโอเค
โอ้โห
สีไม่เหมือนชาวบ้านเขาก็ลองเลยแล้วกันแต่ที่มั่นใจก็คือมีเป็ดเหลืองอะมี
ไปแล้ว
เออเฮ้ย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 
Oh no.
เออเยียบเลยครับ
<laughs> วิ่งมาหาเฉย
ไปแล้ววิ่งวิ่งหาพ่อเธอหรือ ไปแล้วหนึ่ง
ปึ๊บ เดี๋ยวขึ้นที่สูงไม่เห็นครับ
เธอผมเป็นห่วงไปละ
เฮ้ย
อ่าไม่
โหเหลือสองแล้วครับ
ตุยหนึ่งคุณโบนั่นเอง ห่วงเหลืองเคลียร์ละ
อยู่ไหนมันวะ วิ่งหาเลยเนี่ย อืม โอเคนี้มันมุมเดิมเมื่อกี้ ที่เหลือสี่วิแล้วครับเราจะยิงเล่นเลยทีนี้เอาธนูหาแล้ว อ้าว อยู่แถวนี้ป่ะวะ โอ้โหตรงนี้ก็ไม่ใช่วะไปอยู่ไหนวะ เฮ้ยหาไม่เจอแน่เลย เฮียเอาแบบไหนวะ
Ten,
เฮ้ย
nine, eight,
เอา
seven,
ตายได้ไงวะเนี่ย
six, five, four,
โอ้โหไม่ทันนะครับรอบนี้
two,
ตัวแอบชนะนะโอ้นานแน่เลยคลิปนี้ผมว่า
one. Red team win.
คือเราเป็นตัวนี้แล้วเราจะอยู่ยังไงนะ
สวัสดีครับ
เสียงใครพูดเมื่อกี้
Ten, nine, eight,
โอเค
seven,
ไม่น่ารอดผมว่า
six, five, four, three, two, one. Let's start.
ตายก่อนเพื่อนได้เลยผม
I am not foolish, am I?
ยังไง รอไหม อุ๊ยโหตายแล้วหนึ่งครับจังหวะนี้
No one noticed me yet?
ผมได้ยินเสียงคนที่วิ่งผ่านเนี่ย รอดไหมเนาะเรา อย่าหันไปดูหันไปดูต้องคลิกซ้ายค้างนะครับแล้วหันดูนะครับ
No one wants to play with me.
โอเคคือคือตอนนี้เพื่อนเราแอบอยู่หมดเลยนะครับอยู่ค่อนข้างห่างไกลน่าจะเซฟอยู่นะครับผม โอเคทีนี้ผมได้ยินเสียงวิ่งมาใกล้หนึ่งคน ผมจะรอดไหมต้องมาดูกัน ต้องอยู่ให้ได้นานที่สุดแหละผมว่า หมดนี้ เรียบร้อยตายไปหนึ่งครับ
Let's switch brain because you are smarter.
อื้อหือ บางทีเราก็อยากหาที่แอบเหมือนกันวะชิบหายแล้วรู้สึกเหมือนไม่ได้ยินคนอยู่ใกล้
Huh, you are not as smart as me.
ๆนี่ไง วิ่งผ่านไปหนึ่งครับแล้วก็เมื่อกี้ได้ยินอยู่ทางนู้นหนึ่ง เอ้ยผ่านผ่านผ่านไปผ่านไปอย่าวิ่งกลับมา โอเค ผ่านไปผ่านไป แล้วโอ้ยโอเคเขาวิ่งวนทางนู้นเขาวิ่งวนทางนู้นเขาวิ่งวนทางนู้น ไปทางนู้นวิ่งทางนู้นโอเคครับ ไม่มีใครอยู่ใกล้เรา
Let's switch brain because you are
มีเวลาแค่ สี่สิบ วิเราจะรอดยังไงวะเนี่ย คือถ้าเขาไม่เช็คมาโดนเนาะเราจะ วิ่งหนีแล้วกัน <laughs> วิ่งเร็วที่สุดอะ <laughs>
No one wants to play with me.
เออ มาแล้วคนนี้เสียงใกล้ๆ อยู่หลังหูแล้วเนี่ยครับ ตอนนี้เขาบักยิงเร็ว แล้วเขาก็จะ ยิงเราในไม่ช้าหรือเปล่า สักยี่สิบ เราจะวิ่ง โอ้เสียงธนูอยู่นู่นครับ ผมโดดขึ้นข้างบนได้ปะวะ
I am not foolish, am I?
โอเคตรงนู้นมีลูกซอง ตรงนี้เสียง โอเคตอนนี้ผมหลบลงที่ที่สูงนะครับ
Nine,
ผมหลบที่สูงผมหลบที่สูง
eight, seven,
จังหวะนี้ผมหลบที่สูงแล้วผมจุก
five, four,
โอเคไม่น่ามีใครเห็นเสียงเขาอยู่รอบเราเขาไม่เห็นเราครับ
one.
เย้
Red team win.
แล้วผมรอดไงรอดเลย <laughs> อ้าว แล้วผมเป็นถังขยะ What the fuck
เอ๊ะ มีคนอุทานว่าเป็นของใหญ่ แสดงว่าตู้โทรศัพท์ ไม่ตู้โทรศัพท์ ก็เป็นหนอนตุ๊กตุนหนอน
Ten, nine, eight, seven, six,
ของใหญ่ๆอย่างนั้นเหรอ
five, four, three,
ใครมันอุทานวะ
two, one.
I am not foolish, am I?
Let's start.
เออทุกคนครับ มีจระเข้ด้วยครับ มีของใหญ่แล้วมีจระเข้ด้วย
เฮ้ย โอ้โห วิ่งผ่านไปครับตกใจ เจ๊ เจ๊ใช่ไหมหรือไม่ใช่วะ ใครไม่รู้อะ
เออ มีจระเข้สีเขียวเด้อ เออ จระเข้สีเขียว
No one noticed me yet? Come on!
เราก็จะพยายามอยู่เนียนที่สุดนะครับผม อ้าว
มีรถแดง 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 โอเค รถแดงเคลียร์ เหลือจระเข้สีเขียวเท่าที่บีบีรู้ข่าว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเสียงอยู่นี่เสียงอยู่นี่เสียงนี่
Huh, you are not as smart as me.
วิ่งผ่านไปแล้วครับ
ขอบคุณครับ
No one wants to play with me.
นั่นเอเลน เอ้ยจระเข้เขียวอ่ะ หาไม่ เจอจริงเหรอ
No one noticed me yet? Come on!
โอ้โห ดูฝูงคนที่วิ่งมาตรงนั้น เราจะรอดไหมเนี่ย คือเรารอกด skill ให้เนียนๆนะครับ จังหวะที่เขาวิ่งมาเช็คเราเนี่ยเราจะกด skill เดี๋ยว
จระเข้เขียว
โอ้โห ผ่านไปหนึ่ง ผ่านไหมโอเคตายหนึ่งครับ
อ่ะตุยหนึ่ง ไม่นะน้องโอ
Huh, you are not as smart.
เหลือคนห้ากับของสี่นะครับ โอ้โห แล้วดูเพื่อนเราแอบอยู่
นี่ไงจระเข้เขียว
โอ้ยจระเข้วิ่งอยู่
แว้นอยู่กลางสระน้ำมันโหลโหล ว้า
โอ้ถ้าผมเป็นชิ้นเล็กๆผมน่าจะวิ่งได้อยู่แต่นี่มันเป็นชิ้นใหญ่ เฮ้ย เฮ้ย มาปะเนี่ย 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 โอเค วิ่งผ่านไปครับ มา
ไปไห
เอาเรื่อง
นเออจระเข้เขียวตาย ละ
No one noticed me yet?
แล้วรถแดงอ่ะรถแดง
Come on!
เฮ้ย เฮ้ย โอเค วิ่งไป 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 วิ่งไป
แดง
วิ่งไป เคอยู่โซนนู้นหมดนะครับ เห็นไหมชื่อแดงๆขึ้นนะครับ โอเค เปิดโปรครับจังหวะนี้
รู้แค่ว่ารถแดง
โอเค ทีนี้ ทีนี้ยังไงดีวะเรา เราจะทำยังไง เรารอดไหม
Huh, you are not as smart as me.
โอเค ตอนนี้เหลือสิบวิครับ
กระโดดใครกระโดดเรียกเรียกตีน
Nine, eight,
โอเค
seven, six,
ยังรอดอยู่ ยังรอดอยู่
เฮ้ย ลูกโป่งสีม่วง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 
four, three, two, one.
ลูกโป่งสีม่วงกลางสระน้ำมันเว้นอยู่
โอ้วืด วานโอ้โหแล้วผมเป็น
ไปแล้วมันรอด
Red team
ถังขยะใหญ่แต่ผมก็รอดนะ <laughs> โอเค ตอนนี้เราเป็น อ้าว โหดเกิน เฮ้ย อะไรแป๊บๆ เอ้ย
Oh, my pride!
<laughs>
It's all broken to pieces.
ได้หนึ่งครับ พกนี้คือเกรียนมากนะ แบบว่าวิ่งสับอย่างนี้แบบ เอ๊ะ ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Why are there everywhere? Are they mine?
แล้วแล้วตอบ แล้วแล้วตอบด้วยนะ
ขออนุญาต
โอ้โห เพราะเพราะแถวนี้จะมีครับอ่าตรงไหนเนี่ยมันมันเนียน
ขำตัวเอง
แถวนี้จะมีนะครับ ตรงเนี้ยมันที่แอบมาก
พี่แอบ พี่แอบแล้วเข็มเข็มหาพี่เจอ เข็มเขาเข้ามาวิ่งมาหาพี่แบบรู้ตำแหน่งเลย เออ แล้วมีการบอกว่าสวัสดีครับ
เฮ้ย เฮ้ยเออตรงนี้ไม่เนียนเนี่ยว่ะตรงนี้ไม่เนียน
Oh no,
โอเค
the sands are pouring out.
เรียบร้อย
ฮึบ เหลือสี่สิบวิครับลืมไปว่าเราจะหิวด้วย โอเค หาเอาธนูยิงแล้วโดนไม่โดนไม่รู้ครับ แต่ผมว่าน่าจะไม่โดนน่าจะไม่เจอว่ะ เฮ้ยนี่มันมีขนาดนี้แล้วตรงเนี้ย โอ้ยโอ้โหไม่ทันแน่เลยรอบนี้ผมว่า น่าจะเป็น
ใครได้เป็นไอ อะไรวะลูกโป่งสีม่วงคือโชคดีมากเลย
Ten,
มันมันแว้นแว้นคิวแล้วก็
nine, eight,
เฮ้ย
เนียน
seven,
ระเบิดเราไปไหนไม่รู้
six,
เฮ้ยเอาเฮ้ยยิงโดนว่ะแต่ว่าไม่
five, four,
ด่านนี้มันเลือดเยอะอยู่
ตายได้เป็นร่างปลอมครับ
two,
แล้ว
one.
เอ๊บโอ้โห โอเคครับ
เก้าอี้ เก้าอี้เก้าอี้เรียบร้อย
Red team win.
เป็น
ขอต่อหน้าต่อตา ขอปล่อยไปได้อย่างไร
คนแอบชนะครับอุ้ยโหแล้วเป็นตัวนี้
Here I am.
แล้วกูจะรอดยังไงวะเนี่ยไปได้ <laughs> มีทางไหนให้ผมรอดได้เนี่ย เฮ้ยแล้วผมจะเล่นยังไงอ่ะเนี่ยอันนี้เราเล่นไงอ่ะ
Ten, nine,
เชี่ยนี่มันไม่เนียนเลยทุกคน
eight, seven, six, five,
โอเคอย่างเงี้ย
four, three,
มีคนจำได้แน่
two, one.
แต่เราก็จะขอ
Let's start.
อยู่ต่อไปให้รอดนะครับ เฮ้ย โอเค เออ
มีห่วงเหลืองตัวหนึ่ง
มีมีมี
ห่วงเหลืองตัวหนึ่ง
เออ
I am not foolish, am I?
เสียงมันจะ วิ่งบนนี่ มีซ้ายครับ มาไหม
ที่เรารู้ว่าห่วงเหลืองตัวหนึ่ง
มาไหมมาไหมมาไหม เลยกด skill ไว้สองนะครับ เขาเช็คเราสองมันน่าจะ skill หายสองพอดี โอเค รอแล้วกัน จังหวะนี้ยังไง
No one wants to play with me.
อ๋อวิ่งไปโน่นครับวิ่งไป โน่นครับโอเค เฮ้ยแต่เสียงมาใกล้ครับ ไปไหน มานี่เหรอ หยุดอยู่ทางนู้น
ไม่ชิบหายแล้วหมอ ถังขยะสีฟ้าคนหนึ่งครับ
โอเค โอ้ย เราจะรอดไหมนะ ตอนนี้คือเราจะรอดหรือเปล่า
ถังขยะสีฟ้าหนึ่งหนอน
ต้องมาดูกัน
แดงหนึ่งห่วงเหลือง
You are not as smart as me.
หนึ่ง
เขาเขาคอจุดกันดีมากเลย แต่ทีนี้เราเราจะรอดไหมนะ
เห็นแต่ร่างแยกอะร่างจริงอยู่ใส่วะ
เอ๊ะ
No one wants to play with me.
เฮ้ย คือตอนนี้เราต้อง ระวังเสียง แต่ทำไมห้องนี้มันกระตุกวะ เอ้ยเอฟเฟกต์มันไม่น่าเยอะนะครับไปห้องนี้กระตุกเฉย เฮ้ยมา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 
I am not foolish, am I?
อันนี้คือสูตรเหรอที่กระโดดเหยียบอะมันเอ้ย ไม่คนเหรอ
อืม
ไม่ใช่วิ่งไปครับโอ้ตอนนี้ผมกดเมาส์ค้างจนปวดมือแล้วครับ เพราะตอนนี้ผมจะปล่อยมือกัน แล้วค่อยเราฟังเสียง
No one wants to play with
หมด
ทางนู้นมันจะมานะครับ
me.
นี่ไงมา
Well, <laughs> something hit me. It didn't hurt
เอ้อโอ้โหหลบไม่ทัน นี่มันมันหยุดพอดีแล้วเขาก็กัดตรงเราพอดีครับเราก็สวยไปเมื่อกี้ โอเคครับมาเหมือนเดิม เราที่เป็นคนที่นี่ขอยิงฮิวก่อน ยิงเล่นเอากระสุนฮิวเฮ้ยติดแล้ววะ เอ๊ะ เอ๊ะ ใช่แหละ
What?
<laughs> โอเค ฮิวไป
เข็มเก่งจังเลยอ่ะ หาได้ไงเนี่ย
ฮิวไปฮิวไป เอ้ยผมก็ใช้แบบที่หมอใช้แหละ
เฮ้ย คนละเว็บ คนละเว็บ
ไม่ผมกินเป๊ปผมผมกินเป๊ปทีมผมกินเป๊ปทีมมันบำรุงสายตา
ผมใช้อะไรนะเก้าแปดแปดแปด อ๋อ โอเค โอเค
อะไรวะล่ะ เอ่อทีนี้ ทีนี้ถ้าเป็นชิ้นใหญ่ๆเนี่ยผมว่าน่าจะมองง่ายแหละเพราะว่ามันเส้นมันจะไม่เท่าอันปกติครับ เอ้ยติดติด โซนนี้ผมไม่เคย เอ้ยอ่ะอ่าแป๊บๆเมื่อกี้ อันนี้ก็อยู่ตรงนี้ตลอดไม่เคยเปลี่ยน ไอ้เหลืองนี่อยู่ตรงนี้ตลอด ฝั่งนี้จะมีก็ได้ครับ โอเคเขาไม่มีใครมาเป็นไอ้นั่นแบบผมหรอก โอเค เรายิงอะไรที่มันเป็นระนาบอย่างนี้กันแล้วกัน น่าจะโดนบ้างนะครับเหลือคนเดียวครับหาไม่เจอ เนี่ย นี่ก็ไม่ใช่ อยู่ไหนวะ โอ้กระตุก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 
Nine, eight, seven, six,
โซนนี้มีไหมด้านหลังเนี่ย
four, three,
ผมไม่เจอครับ
two, one.
โอ้โหแล้วเขาแอบอย่างนี้แหละ สุดยอดจัดแหละ แล้วผมอะไรรอดอ่ะ <laughs> โอ้โหแล้วดูเป็นเป็นรถแล้ว แล้วรถมันแอบไงอะ ทุกคน แม่งวิ่งไม่ได้เลย
Nine, eight, seven, six, five,
อยู่ไปก่อนแล้วกันครับ
four,
ไม่รอดก็ไม่เป็นไร
two, one. Let's start.
เราก็ปั่นไปทีนึง เนียนแน่ <laughs> ผม
เก้าอี้
ผมว่าผมน่าจะตาย
เก้าอี้หนึ่งเก้าอี้หนึ่ง
แบบ คนแรกๆเลยครับ
เก้าอี้ไม้เก้าอี้ไม้สีเทาๆอ่ะหนึ่ง
ต้องมาดูกัน
เออหนึ่งล่างละ
โอ้ยอะไรตกเมื่อกี้
แชร์ข่าวได้ทางเนี้ย
อ๋อคนรถ อะไรยืนฟรีวะนะ อ๋อไม่ได้ฟรี เราจะรอดจริงเหรอวะ อุ้ยโอ้โหแตกหนึ่ง เฮ้ยมาแล้ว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  มาแล้วโอ้โห เราใช้ปืนจริงใช้
นอนเออรถเหลืองรถเหลืองรถเหลืองหนึ่ง
โอ้ยโอเคไม่ใช่เราไม่ใช่เราไม่ใช่เราเราไม่ได้กด skill นะครับคือถ้าเรากด skill เล่นเขาจะรู้ว่า
รถเหลืองหนึ่ง
เราคือตัวอะไรเนอะปะมันน่าจะมีให้แบบ
เดี๋ยวล่างแยกละ
แบบอ๋อ ให้แบบเปลี่ยนร่างได้ครับเปลี่ยนร่างไปเลยเป็นตัวอื่นอะไรเงี้ยครับ น่าจะมีเสียดายไม่มีครับ ทีนี้อ้าว
มีคนฆ่าจระเข้สีเขียวไปยัง
หมอกูไปไหนวะนะ อ๋อมันมันมันบั๊กแมปมาอยู่ตรงนู้นโอเค
มีคนฆ่าจระเข้สีเขียวไปยัง
ใช่ไหมมันบั๊กแมปไหมเออโอเคหมอต้องอยู่ตรงนี้ดิ โอ้โหแล้วเราก็ยิ้มสวยเธอดิ <laughs> ยังไงดี โอ้โหอย่าบอกนะว่าคนนั้นที่วิ่งมาเนี่ย
รู้แค่ว่ารถเหลืองหนึ่งจระเข้หนึ่ง
กูโดนแน่ กูโดนแน่ โดนไหม โอเค เดี๋ยวเขายิงเก้าอี้เดี๋ยวเขาไม่ยิงรถแดงที่แปลกประหลาดกันนี่นะ โอเคน่าจริงโดนไปเมื่อกี้ครับแล้วก็โดนร่างปลอมเราก็เลยเลือดลดเนาะไง อ้าว
เออรถแดง รถแดงหนึ่งรถแดงหนึ่ง
อ๋อทำไมรถแดงหนึ่งอะ
เห็นร่างแยกก็เลยรู้แค่นี้
ร่างแกผมอยู่ตรงนี้เขาไปเห็นตรงไหน แย่เลยทีนี้ เราจะจุกนะครับทีนี้เราจะจุกเราจะจุก ทีนี้อ่าเสียงอยู่นู่นนะครับ โอเค เราจะค่อยๆมาทางนี้ เนียนไหม เนียนนะ อ่าเนียนอยู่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  ขยับไปจากไหนไม่รู้แบบอยู่ดีก็มีรถแดงมาทางนี้ครับ
Nine, eight,
<laughs>
seven,
เอ้ย
five,
โอเค
four,
ต่อเวลาให้ผมสักห้านาทีได้ไหมอ่ะ รอดว่ะ
Red team win.
<laughs> มา เราไปเริ่มหา จากอะไรดีถ้าถ้าหาพวกโต๊ะอ้อเหรอ ทำอะไรอ่ะ ฆ่าตัวตายทำไม เฮ้ยเพื่อนตายนะ เลนเจ้าจะตายนะเลน เออ หิวโอ้ย หิวก็โดดเหรอ อุ้ยตีกำแพงมันเลือดล้นเนอะ เออ <laughs> คิวโดนตาย <laughs>
Five, four, three, two, one.
แล้วก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับเป็นทีม ทีมแอบก็คือฝ่ายสีแดงชนะไปนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันคลิปซ่อนแอบก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ